อ่ะพี่น้องคะน้องก็มาแล้ว จะเอสวัสดีค่ะ อุ้ยก็อยู่บ้านหลังนั่นล่ะก็นอนทาเนาะ โอ้กำลังมืดค่ะพี่น้องค่ะขออภัยค่ะ
กว้างกว้างครับ
มืดนิดนึง
ควบคุมมาไทยรูปไปเนี่ย เอาอีหลาอีหลาโอ้ยพ่อเนี่ยมันคือทอดไหล ป้าจะไม่เวียนหัว ไหน ปั๊บดิ ขอโทษนะคนท้อง
พี่แองจี้สวัสดีค่ะเอ้ยเราจะเป็นสวยให้ผมสีทองเหมือนเหลียวเอ้ยน่ารักเนาะ
ครับ
พี่น้องคะน้องเขาลังหันแล้ว ตอนนี้เข้าหลังหันแล้วนะคะพี่น้องคะเข้ากับยางตั้มขอกันใช่
เออยังยังยัง
เด็กชายยูโร
เรื่องลูกลูกไอ้พี่เอ็น
<laughs> พื้นที่
เขามงกฎจ้า เขามงกฎจ้า
มีอะไรอยู่ในนี้อีก
ไปได้จ้าเขามงกฎ
ไปเลย
มันมีอย่างไรลูก
กุญแจกุญแจ
เอาพอพอคือมาถือใหม่กลางค่ะ
ไม่
เริ่มติดเนอเพิ่น
เริ่มมาต้องเอาไป
เอาบ่
เราอ่านเวียนหัวนะ
เอานอนน้องเวียนหัวบ่
วันนี้ไปพระนะไปเสื้อสีขาว
บอกมันจะใส่
มันก็จะเพลียนะคะพี่น้องคะน้อง
ต่อหมาลูกเยอะปอไหม
เขาเต้นแล้วบ่แม่ เขาเต้น เพิ่นนั่งกัน
เก็บไปแต่เมื่อคืนเราจะไปกินลืมแบบลืมไปเลยไหม เอาเอาไปลืมมา ตกปุก
ส้มยาย
น้ำผมมีน้ำไหม
ฮะ
น้ำผมมีน้ำ
เฮ้ยวันนี้ก็สวยแท้จิ้มริม
นี่เป็นแบบ
เมื่อยบ่ล่ะ
นั่งรถ
เมื่อยบ่ เวียนหัว น้องเวียนหัว
ไปหอด
ถ้าขึ้นผู้ไปพุ่นเนาะ
เอาตี
บ้านพี่หมอนอยู่ภูพุ่นเนาะ
เอาตีโอ้ ว่าจะไปอยู่คารับตื่นน้ำบ่ทันก็เลยว่าเออสิมาดักถ่ายอยู่งาน
ไปลากผ้าตัวย้ายการไฟ
มาถ่ายอยู่
มาย้ายการไฟบอกสองอันตูด
เอาตี หลาเพียแล้วพี่น้องค่ะ
อย่างสกายวอล์ก
ไปเรียนบ้านนั่นคนละเลียงกันบ้าน
เรียน
บ้าน ฮอดมือเออขึ้นไป
เรื่องว่า
โลค่ะ มาเด้อ
ตัวเขาเสีย
บ่บ้านมันอยู่ก็นั่นไอ้เขาบอก
ผมก็แก้ไทยไว้ผมเหมือนกันยืมเงินนะห้าร้อย
ยี่สิบโลของผมจะเนี่ย
ผู้มีเงินสดเด้
บอกโทษครับผมมันสแกนไปไหนมัน ต้องน้ำครับมื้อนี้
ถ้าเรากลับไปเรากลับไปทางนี้กลับไปขอนแก่น
อ๋อเป็นหนองบัว
น้องบัวไปทางนี้เดี๋ยวเอาน้ำพี่นุ้งไปไข่ดิก็ได้คือตังค์
ครับครับผมไม่
ได้นี่บ่
ได้ยืมเงินห้าร้อยก่อน
ตังค์ซื้อน้ำกินเดี๋ยว
มียี่สิบครับยืมเงินห้าร้อยนี่ไหมนี่
บ้านบ้าน
ครับผม
บ้านภูสีทอง
บ้านภูสีทอง วันนี้คือจิมริม วันนี้คือจิมริมทุกคนแต่เป็นจะได เมื่อยบ่ ปวดเยี่ยว
ยังก่อนบอกไม่ได้
ลูกหัวแสบ
บอกไม่ได้
เอา
เราอันตรายกับสางน้ำเลย
อ๋อเป็นยังเป็นยัง
เราผมยังไงเอาน้ำตาไหลเอา
เวียนหัวค่ะพี่น้องน้องมีอาการเวียนหัวนะคะ
หลาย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 อย่าง
อ่ะอีหลาพักผ่อน เฮากะให้น้องพักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะ ให้น้องได้พักผ่อนเฮากะถ่ายบรรยากาศนะคะหลบงานไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องก็มีอาการเวียนหัว เพราะว่าเพิ่น นั่งรถด้นแล้วก็ขึ้นภูนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องมาแล้วบรรยากาศนะคะ อุ้ยรูปนี้เพิ่นขึ้นน่ารักแท้ กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะนาหารกะ มาหอดจอดถึงนะคะ พี่น้องปูสาดปูยังถาแล้ว เตรียมความพร้อมความมวนความมวนเหมือนนี้นะวิธีเฮานะคะ เต็นนี่มาเหมือด
เอา
โอ้กระเทยเถา
กินได้ดอกไหม กินจะได้ดอก
ไม่ใช่เบิกกินเป็นตะหยานแท้
ก็ว่าอยากกินเขา
เว้ย กินเขาจะได้ปะยามเขาอ่ะ
มันจะเป็นกีกระตือ แต่นี่เราอยู่ กินโฟม กินเห็นมันมาไงมันกินกระกับกินจะได้ดอก กินกระตือย่องมันน่ะ
ว่าบาบู
พี่น้องคะแล้วเราเตรียมของมาไว้ค่ะ หม้องนั่งเฮามื้อนี้ พื้นที่ก็สิแล่นมีหินหน่อยนึงนะคะ อาจจะบ่สะดวกในการแล่นขึ้นฮ้านนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจอบเบิ่งบรรยากาศอาหารจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องคะนี่ อืมนะคะพี่น้องคะนี่ เพิ่นก็เริ่มมาท่าแล้วพี่น้องบ้านเฮา โอ้เด็กน้อยเล่นไฟ <laughs> อาจสิเว้าหยังหลายบ่ได้นะคะ พี่น้องคะ เสียงหาย <laughs> มีอาการไอเจ็บคอนะคะ พี่น้องก็เลยแบบว่า บางเทื่อเว้าหลายเสียงมันบ่มันบ่เป็นตาฟังนะคะ พี่น้องสิรำคาญนะคะ <coughs> บูธอิงออนเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องตั้งแล้วๆนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ พี่น้องนี่ <coughs> อืม อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจังไดก็ ขออนุญาตเอาของนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่น้องคะเอา กระเป๋าแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ พี่น้องสัมภาระเข้าหลังฮ้านนะคะ พี่น้องเพื่อเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตานะคะ พี่น้องคะทำการแสดงคืนนี้นะคะ ที่ข้างเทศบาลตำบลโนนสังนะคะ พี่น้องอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองนะคะ พี่น้องคืนนี้นะคะ อ่าแล้วก็มีบัตรกลุ่มปิดค่ะ พี่น้องคะหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาทนะคะ พี่น้องมื้อนี้ค่ะ <coughs> โอเคค่ะ พี่น้องเจอกันพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ